คุณผู้ชมใกล้หน้าแล้งแล้วเดี๋ยวเราจะได้รับประทานทุเรียนกันแล้วนะคะแต่ต้องบอกค่ะว่าพอเข้าใกล้ฤดูผลผลิตเมื่อไหร่ทุกคนนะคะโดยเฉพาะชาวเกษตรกรก็จะกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินน้ำลมฟ้าเรื่องของอากาศนี่แหละค่ะตกลงแล้วล่าสุดนี้พอเข้าหน้าแล้งน้ำน้อยก็ต้องมีปัญหาเรื่องของน้ำไม่เพียงพอกับการใช้เรื่องการเกษตรนะคะที่สำคัญค่ะชาวสวนทุเรียนที่จังหวัดนนทบุรีเขาบอกว่าตอนนี้ผลผลิตเริ่มออกแล้วน้ำไม่พอไม่เท่าไหร่เจอน้ำกร่อยเข้ามาอีกโอ้โหจะมีวิธีแก้อย่างไรวันนี้คุณกฤติผู้ละหงค่ะจะพาไปดูวิธีนะคะเขามีใจสู้เรื่องนี้อย่างไรบ้างในช่วงของพิกัดทำกินค่ะ
ใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนนทบุรีต้องเตรียมรับมือ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาน้ำเค็มที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยา พอเกษตรกรนำน้ำมาใช้นะคะ ก็สร้างความเสียหายให้กับต้นทุเรียนค่ะ แต่ว่าที่สวนแห่งนี้ได้มีการแก้ไขปัญหาด้วยการขุดบ่อน้ำไว้กักเก็บน้ำตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะคะ ซึ่งก็ช่วยลดความเสี่ยงจากปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น
และที่แห่งนี้ก็คือสวนอภิรัญญาของคุณเบญจมาศแตงไทย ขนาดเนื้อที่ สาม ไร่ ซึ่งปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิด ทั้งทุเรียน กล้วยหอม มะม่วง มังคุด และก็มะยงชิด ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่แหล่งรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็ในแต่ละปีเมื่อถึงหน้าแล้ง มักจะมีปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำ จนเกิดเป็นน้ำกร่อย ไหลเข้าแหล่งเก็บน้ำสำหรับทำสวนของเกษตรกรในพื้นที่ เมื่อนำน้ำมาใช้รดต้นไม้หรือว่าผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียนเมืองนนท์ที่ขึ้นชื่อว่ามีราคาผลผลิตสูงถึงลูกละ ห้าพัน บาท ไม่ช้าไม่นานเพียงแค่ สิบห้า วันก็เหลืองแล้วก็ตายหมด นับว่าไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะคะ ซึ่งคุณพ่อของคุณเบญจมาศเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสวนของเพื่อนๆคนอื่นๆแล้วก็หนักใจค่ะ เลยพยายามแก้ไขปัญหาด้วยการขุดบ่อน้ำไว้กักเก็บน้ำช่วงหน้าฝนมาใช้ในช่วงหน้าแล้งเองซะเลย แล้วก็ทำเป็นระบบปิดด้วย เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำไหลเข้าพื้นที่สวน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ คราวนี้ก็สบายหายห่วง
คือเราเราเห็นสวนอย่างสวนทางไซม้าเขาไม่ได้ขุดบ่อเขารับน้ำจากอ่า เจ้าพระยาใช่ไหมคะรับน้ำจากเจ้าพระยาปุ๊บทำให้สวนของเขาอ่ะ มีมีปัญหาด้านน้ำเค็ม แล้วจากต้นที่งามๆอยู่อ่ะตายภายในสิบห้าวันสามสิบวันอย่างเงี้ย พอลดไปแรกๆมันก็ยังไม่ออกอาการพออยู่ๆไปมันก็เริ่มเหลืองเริ่มเริ่มตายลง เราก็เลยคุยกันว่าคุยกับแม่ว่าเอ้ยแม่อย่างนี้เราเราเราจะจะเปิดรับน้ำคลองไม่ได้นะอะไรเงี้ย พอหลังจากปีห้าสี่เราก็ปิดตายเลยไม่เคยเปิดรับน้ำคลองอีกเลยคืออย่างแรกเลยเราไม่ต้องมากังวลเรื่องปัญหาน้ำไม่พอใช้ เรื่องปัญหาน้ำเค็มที่มันจะเข้ามา ไม่ต้องมากังวลว่าพื้นที่ดินเราจะเค็มเพราะว่าน้ำไปรับน้ำจากข้างนอกเข้ามาในสวน ก็เลยก็เลยมีความสบายใจเรื่องน้ำไปได้เปาะหนึ่งค่ะ
เมื่อไม่เปิดรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สวนอภิรัญญาจึงต้องมีบ่อน้ำราวสองบ่อ ขนาด หก เมตรคูณเก้า เมตร ลึก หก เมตร แล้วก็ขนาด สี่คูณสี่ เมตร เพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับหน้าแล้ง แต่ว่าบ่อยครั้งเลยค่ะ น้ำที่กักเก็บเอาไว้ตั้งแต่หน้าฝนไม่พอใช้ เลยต้องขอความช่วยเหลือจากอบต.นำน้ำมาเสริมให้เดือนละครั้ง ครั้งละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร พอให้ผ่านหน้าแล้งไปได้ แล้วก็มีผลผลิตไว้สำหรับขาย โดยเฉพาะทุเรียนของดีเมืองนนท์ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อย แล้วก็มีราคาสูง ซึ่งจะออกผลผลิตช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงพฤษภาคม โดยที่สวนอภิรัญญานะคะเขามีต้นทุเรียนที่โตพอจะให้ผลผลิตได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นค่ะ รวบรวมเก็บผลทุเรียนได้หน้าละประมาณ หนึ่งร้อย ลูก ขายได้ราคาขั้นต่ำ ห้าพัน บาท ทำให้มีรายได้เข้ามาหลักแสน
ของพี่เป็นสวนเพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มผลิตอะค่ะก็ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณประมาณร้อยหนึ่งอะค่ะได้ร้อยลูก
ได้ร้อยลูก
ใช่ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันนะ จะเริ่มต้นที่ห้าพันบาทค่ะ
อืม
แต่ทุเรียนสวนของอภิรัญญาเนี่ย จะให้ลูกค้ามาตัดเองที่สวน
อืม
ก็คือจะไม่มีตัดเอาออกไปให้ลูกค้าข้างนอกเพราะว่าเรากันตัวเองเรื่องทุเรียนปลอมด้วย ทุเรียนนนท์ การดูแลเอาใจใส่ คือ พูดง่ายๆว่าเหมือนลูกอะค่ะก็คือดูแลเยอะกว่าเยอะกว่าจังหวัดจันทร์คืออากาศเราไม่ได้ไม่ได้เย็นและสดชื่นแบบเหมือนกับทางจันทร์ทางระยอง แล้วลูกที่ออกมาก็คือต้นหนึ่งจะมีสักสิบลูกสิบสองลูกอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไว้ลูกเยอะเหมือนเขา ทุเรียนมันก็เลยราคาแพงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสวนสวนที่มีทุเรียนลูกจำหน่ายตอนนี้คือยังน้อย
ส่วนในช่วงหน้าอื่นๆที่ทุเรียนยังไม่ออกผล ที่สวนก็เฉพาะต้นทุเรียนออกมาขายเป็นรายได้เสริมทดแทนอีกทางหนึ่งค่ะ เพื่อให้พอมีรายได้มาหมุนเวียนใช้ในครอบครัว
ปัญหาดินน้ำลมฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรู้จักที่จะปรับตัวด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์ของทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น เพื่อนำมาปรับใช้ให้ถูกต้องรพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพ กิรติพุทธหงษ์พิกัดทำกิน นาว ยี่สิบหก รายงาน
พี่เบญจมาศบอกว่ารักเหมือนลูกนะคะสำหรับทุเรียนทุกต้นที่อยู่ในสวนค่ะ ผลผลิตออกมาก็แน่นอนค่ะมีคุณภาพกลายเป็นทองคำได้ด้วยนะคะสำหรับทุเรียนเมืองนนท์ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของความอร่อยแถมหาซื้อยากด้วยอยู่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่คิดหาวิธีแก้ไขปัญหาตลอดเวลานะคะ